ทางเข้ามาที่ Space Inspirium นะคะ ก็จะเป็นทางเดิน มีเป็น สะท้อนกระจก แล้วก็ มีเป็น ระยิบระยับไฟระยิบระยับนะคะ มีส่วนต่างๆเยอะเลยนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นการแสดงเทคโนโลยีสำรวจโลกและอวกาศนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบจำลองถังเชื้อเพลิงจรวด ก็จะมี ยุคต่างๆให้เห็นนะคะ ยุคดาราศาสตร์สมัยโบราณ ยุคนักปรัชญาชาวกรีกนะคะ มีหลายพันปี มานะคะ มีที่เราดังๆที่เราได้ยินชื่อก็มีพีทาโกรัสนะคะ ประมาณ 2,550 ปี มีอริสโตเติลนะคะ 2,350 ปี ก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะคะ เรื่องของแบบจำลองจักรวาลนะคะ แล้วก็มียุคปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ นะคะ ก็จะมีนิโคลัสโคเปอร์นิคัสนะคะ แล้วก็มีกาลิเลโอนะคะ ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ได้สำเร็จ มีเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะทดลองเรื่องเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง มีเคปเลอร์นะคะก็คือ เสนอเรื่องกฎของเคปเลอร์นะคะ มียุคปฏิวัติทางประวัติศาสตร์ ทางภูมิปัญญานะคะ มีหลายคนเลยนะคะ มีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะทฤษฎีสัมพัทธภาพ มีฮับเบิลนะคะ ที่ทำเรื่องกล้องโทรทัศน์นะคะ มีคนที่ดังๆหลายคนที่เราเคยได้ยินชื่อนะคะ แล้วก็มียุคสงครามเย็นนะคะ ยุคสงครามเย็นก็มีส่งหมาไป อวกาศส่งลิงไปอวกาศ นะคะ แล้วก็มีส่งนักบินนะคะ นักบินขึ้นไป อวกาศนะคะมีอเมริกา ส่งยานอพอลโลนะคะลงบนดวงจันทร์โดยนีลอาร์มสตรอง มีโซเวียตนะคะส่งยาน ไปโคจรรอบโลกนะคะ แล้วก็มียุคเทคโนโลยีอวกาศ มีเรื่องสกายแล็บนะคะถ้าเราจำได้ มี Voyager 2 นะคะที่ส่งยาน Voyager 1 กับ Voyager 2 นะคะ ออกไป นอกโลก 2525 ไทยก่อสร้างสถานีรับสัญญาณดาวเทียมนะคะขึ้นเป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีหลาย หลายโครงการมากเลยนะคะ แล้วก็มีก่อตั้งจิสดานะคะ 2543 มีเกี่ยวกับจีนด้วยนะคะ มีหลายประเทศเลยนะคะ การมุ่งสู่อวกาศนะคะต้องมีการเตรียมพร้อม สู่อวกาศ ขั้นตอนการฝึกเป็นนักบินอวกาศเราก็จะต้องมีการฝึกให้ทนแรงจีนะคะทนสภาพไร้น้ำหนักนะคะฝึกทางจิตวิทยาต่างๆนะคะ ว่าถ้าอยู่สภาพแรงไร้แรงโน้มถ่วงแล้วร่างกายจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของชุดนักบินอวกาศนะคะ ก็จะมี ส่วนประกอบเยอะเลยนะคะ วิทยุสื่อสารระบบเตือนภัยชุดอุปกรณ์สื่อสารถังน้ำออกซิเจน ห่วงนิรภัยระบบ ผดุงชีพนะคะเยอะเลย ที่ Space Inspirium นะคะ จะมีเครื่องเล่นที่เรียกว่าไจโรสโคปด้วยนะคะ เป็นการจำลองสภาวะไร้น้ำหนักนะคะ สามารถเล่นได้นะคะ นอกจากเครื่องเล่นไจโรสโคปนะคะ ที่จำลองเรื่องของแรงโน้มถ่วง แล้วก็ยังจะมี Mars Walk ด้วยนะคะ จำลองการเดินบนอวกาศหรือบนดาวอังคารนะคะ เราสามารถที่จะ มาลองเล่นได้นะคะ Mars Walk ก็คือใส่เครื่องนี้นะคะ แล้วก็เดิน จะให้ ความรู้สึกเหมือน เดินในสภาวะไร้น้ำหนักนะคะ อันนี้จะเป็น Mars Walk นะคะ เครื่องเล่น มีให้เล่น2เครื่องค่ะ เดินแล้วก็เด้งดึงดึงดึงไปนะคะ สนุกดีค่ะ